ขอโอกาสนะครับถามปัญหา พระภิกษุนอนบนรถทัวร์มีการ ปรับเบาะเอนเบาะลงนอน แต่ในรถนั้นมีโยมอยู่ด้วย ในลักษณะนี้จะเป็นการนอนร่วมกับอนุปสัมบันในชายคาเดียวกันหรือเปล่า และควรทำอย่างไรจะไม่เสี่ยงในการต้องอาบัติครับ นิมนต์อาจารย์เพลินช่วยตอบหน่อยครับ ปรับเบาะเอนนอนในรถทัวร์ครับมีอาบัติไหม
ขอกราบพระเถระนะครับ เราปรับได้แต่ว่าไม่อยู่ในอิริยาบถนอนนะครับอยู่ในอิริยาบถเอนนะได้เขาไม่เป็นไรนะแต่ถ้าอิริยาบถนอนเลยเนี่ยไม่ได้ มันมีรถแบบไหนที่มันปรับได้แบบ เยอะๆมากมันจะมีนะ ยี่สิบสี่ที่นั่งหรือว่าอะไรเนี่ยที่มันจะปรับได้เยอะๆผมเคยเจอที่เหนือรถนครชัยแอร์ แล้วมันเป็นพิเศษไอ้เบาะสุดท้ายนะครับมันปรับแบบโอ้โหเกือบนอนได้เลยนะ ถ้าในกรณีนะผมว่าโดนเลยนะครับมันจะเป็นศาสตร์เสยยาบัตรนอนร่วมชายคากับมาตุคามด้วยผู้หญิงก็เยอะ แต่ถ้าเบาะส่วนใหญ่ถ้าตัวผมเองนะผมจะปรับไม่เยอะ ถ้าปรับมากนะมันจะปวดหลังมันจะไม่ได้ระดับเขา คือถ้าเรากลัวอาบัติในที่นี้เราก็ปรับให้อยู่ในระดับว่าเป็นการเอนหลังอิริยาบถนั่งแบบเอนหลังเฉยๆนะอย่าให้มันมากถึงขนาดว่าเป็นนอนหรือว่าสงสัยว่าเป็นอิริยาบถนอนเราก็อย่าไปปรับขนาดนั้นก็แล้วกันนะครับ อย่างนี้เข้าอาจารย์
รถรถทัวร์นี่การการอาบัติในเรื่องของการ ปรับเบาะเอนนอนนี่ก็จะ เป็นไปได้ยากอยู่แต่ถ้ารถไฟ ตู้นอนนี่ เวลาเดินทาง บางรูปบางท่าน หลีกเลี่ยงการเดินทางทางรถ ทางรถทัวร์ก็ไปรถไฟแทนเนี่ยถ้าเป็นนอนอันนี้ก็จะมีโอกาสเป็น อาบัติตัวนี้ได้นะครับสะเสยยาบัติ อ๋อถ้าหากว่าเป็นโยมอนุปสัมบันที่เป็น ผู้ชายนะครับก็สามราตรีครับแต่ถ้าเป็นโยมผู้หญิง อาทิตย์ตกดินก็เหยียดหลัง นอนโยมผู้หญิงก็นอนโยเราก็นอนในยาบทนั้นพระก็นอนในยาบทเดียวกันนะครับนี่ก็เป็นเลยครับไม่ต้องสามราตรีครับ แค่หลังแตะพื้น เป็นแล้วนะครับพออาทิตย์ตกดินหลังแตะพื้นก็เป็นแล้ว
โอกาสครับ แล้วถ้าเกิดเราป่วยเราไปนอนโรงพยาบาล อย่างนี้มีข้อยกเว้นไหมครับ
ไม่มีครับ เออเป็นอาบัติไปนะ เออตรงนี้มีโยมคนหนึ่งก็ถามมาก่อนที่มาถึงงานสัมมนานะครับ เรื่องโรงพยาบาลสงฆ์เนี่ยน่าสงสารเหมือนกันนะครับน่าเห็นใจด้วย โรงพยาบาลสงฆ์นี่ปัญหาเรื่องนี้โดนประจำนะครับ ถ้าเป็นโรงพยาบาลสงฆ์มันจะมีที่พักของพยาบาลเขาอะคนเฝ้าอะนะครับ ก็ต้องทำใจเลยแหละ ถ้าไปนอนอย่างนั้นก็คือเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอาบัติ มีคำถามเรื่องสงสัยเรื่องอลัชชีบริโภคมานะครับ เรื่องวันฟังปฏิโมกข์เนี่ยฟังปฏิโมกข์กับพระรูปหนึ่งไปแล้ว ก็ผ่านเหตุการณ์นั้นไปแล้วแหละ แต่ไปรู้ที่หลังว่าท่านมีเงินทองอยู่ ถามว่า จะเป็นอะไรไหม นะครับ ไอ้กรณีอย่างนี้ มันต้องรู้นะครับ อาจารย์ต้องรู้ว่าเขาเป็นอลัชชีนะถึงจะเป็นอลัชชีบริโภคนะครับ ถ้าเราเข้าใจว่าท่านเป็นลัชชีอยู่ ไม่มีโทษตรงนี้นะครับ เรื่องอลัชชีบริโภคแบบกรณีทางกรรมอย่างนี้นะกรณีทำธรรมบริโภคอย่างนะครับ ถ้าเราเข้าใจว่าเขาเป็นลัชชี เราก็ไปร่วมกับเขาเนี่ยมันนี่ไม่ต้องมาเดือดร้อนภายหลังนะครับ ก็คือผ่านไปแล้วเพราะเราเข้าใจว่าเขาเป็นลัชชีอยู่นะฮะ
อันนี้ก่อนนะ
อันนี้หมดแล้วครับ
มันมีคำถามขอกันนะครับ สมณเณรจะส่งมาเมื่อกี้ถ้ามีโยมมาด่าเราเนี่ย หากว่าเราจะโต้ตอบ เราจะมีอาบัติไหมเอาใส่พระนะครับเนี่ยอาบัตินะ เพราะเราใส่ใจว่าป้องกันตัว ด่าคืนป้องกันตัว <laughs> มันมีด้วยนะครับอย่างนี้นะหรืออันตรายครับ เอาโทษถ้ามีโยมมาด่าว่าเรานะครับจะโต้ตอบ เราจะโต้ตอบเราจะมีอาบัติไหมถ้ามีโยมมาด่าว่าเรานะครับนะพระนี่มีอะไรเป็นกำลังครับ มีขันติเป็นกำลังนะครับมันจะอดทนครับคือใครเจอมากับตัวเองเลยนะโยมมา ถอดอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็โอ้โหแบบ คือมันต้องหน้าชื่นอกตรมเหมือนกันไปก่อนนะ <laughs> คือโดนมาแล้วก็พยายามอธิบายผลให้เขาฟังนะครับแล้วก็ไวตอบเหมือนกัน ปุ๊บเหมือนกันนะครับจนเห็นผลมันได้นะแต่เราไม่ไม่มีเจตนาจะด่าเขานะครับพยายามจะอธิบายเหตุผลให้เขาเข้าใจให้ได้ แต่นี่มันอยู่ที่วาทศิลป์ของเราด้วยและความใจเย็นของเราด้วยนะครับถ้าวาทศิลป์ไม่มีใจเย็นไม่พอนะก็ไปด่าต่อเขาเนี่ยโดนเลยนะครับด่าอนุปสัมบันเป็นอาบัติทุกกฎนะครับเพราะนั้นเราต้องไม่ใช้การด่านะต้องใช้ความอดทนนะครับอันนี้เห็นใจตัวเองว่ามันต้องอดทนมากทั้งที่โอ้โหอกเนี่ยมันตรมจริงๆนะ <laughs> แต่มันก็ต้องพยายามเห็นผลเอาทำวินัยนะครับพูดอธิบายให้เขาฟังนั่นจนแบบเขายอมนะครับ นะหรือถ้าคนที่ไม่ยอมผมก็ไม่รู้ว่า ก็ยังไม่ไม่ คือถ้าบางคนเขาด่ามาเนี่ยที่เขาไม่เขาไม่นานมากเนี่ยนะแล้วไม่ทันได้อธิบายผมก็ก็ปล่อยปล่อยไปนะครับไม่ต้องไปด่าต่อ นะไม่ได้เขาไปด่าต่องี้ไม่ได้นะ อันนั้นมันคนละกรณีกันที่ว่าจะมีคนมาทำร้ายใช่ไหมครับเราสามารถป้องกันตัวได้มีอะไรมากันมาอะไรนะหรือว่าสวนกลับ เขาจะมาทำร้ายอันตรายนะมาฆ่าเราเนี่ยนะมันได้ในกรณีนั้นคือยันเขาผลักเข้าไปเงี้ยไม่มาทำร้ายเราเงี้ยมันได้แต่เรื่องการด่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแล้วก็ทำเป็น มีหูเอาหูทวนลมบ้างครับบางทีผมใส่ใจอย่างเงี้ยนะพยายามใส่ใจเหมือนกับว่า เราไม่ได้ยินอ่ะพยายามทำอย่างนั้นนะครับใครนั่งแบบ คือจะปีนี้มันเจอเหตุการณ์เยอะครับอย่างเงี้ยนะ โดนครั้งแรกครับผมกับพระเนี่ยก็พยายามอธิบายผมก็มันโดนหนักเลยนะผมก็สารร้ายป้ายสีอะไรไม่รู้สารพัดพอกดขึ้นมามันก็มามั่วนะครับไม่รู้อะไรต่ออะไรนั่นเราก็งงนะ พยายามอธิบายจนเขาแบบสงบลงได้ครับเขาก็ยอมเรานะ ทีนี้พอมาเจอครั้งที่สองนะครับก็ เราก็ไม่โต้ตอบนะ พอมาเจอครั้งที่สามนะ อันนี้โต้ตอบนะโต้ตอบแต่พยายามอธิบายผลให้เขาฟัง แต่มันรู้สึกว่ามีบางคำเป็นคำหยาออกไปนี่นะอันนี้กับพระด้วยกันนะครับ นะรู้สึก แล้วก็มาเจอกับโยมอีก ไม่รู้มันเป็นวิบากอะไรนะปีเนี้ย เกี่ยวโดนด่าเนี่ยมันเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่ากับโยมนี่จะจะไม่ไม่แสดงคือคิดว่าเราจะละไม่ทำให้ศาสนาเสื่อม คือถ้าทะเลาะอะไรบอกแว้งกับพระด้วยกันมันยังอยู่ในวงการสงฆ์พระด้วยกันใช่ไหม มันยังไม่ทำให้อะไรเสื่อมมากนะครับบางที มันขอโทษขอขมากันมันก็หายแต่ถ้าเราไปทำกับโยมเนี่ยนะโอ้โหมันจะเสื่อมเสียมากนะครับเข้าไปพูดต่อบอกต่อทำไมพระบวชมาไม่เห็นมีขันติมีธรรมะอะไรเลยมาด่าว่าต่อโยมนะมันจะใส่ใจอย่างนี้นะถ้ากับโยมนะจะอดทนไว้มากกว่ากับพระเนี่ย อย่างนี้นะครับ ก็ด่าต่อไม่ได้นะครับป้องกันตัวคือใช้ความอดทนใช้เห็นผลธรรมะวินัยที่บ้านเขาฟังได้แค่นี้นะครับ
แล้วถ้าเราไม่ไม่ไปด่าตอบเพียงแต่บอกว่า เขาด่าเราจนเราทนไม่ไหวเราบอก เราก็บอกว่า กูอะ ตัวกินไก่มาก่อนเหมือนกันนะ อย่างเงี้ย
อ๋อไม่ใช่การด่าครับอาจารย์มันก็ว่าการขู่เฉยๆ
บอก บอกกูบอกกูกูตัวกินไก่มาก่อนเหมือนกันนะ แล้วเขาก็หยุดเลยนะ
ตัวกินไก่อ๋อเป็นการด่านะครับอาจารย์อ๋อ
ไม่ใช่ครับก็บอกตัวเองครับว่า
อ๋อแบบตนเองใช่ไหม
ครูครับครูว่ากูก็
อ๋อ
กูก็วรนุชมาก่อน มึงรู้ไหม
อ๋อ
อย่า ถ้าภาษาทั่วๆไปเนี่ย ข้าก็แน่มาก่อนเหมือนกันอย่า
นี่แหละเขามาด่าเพราะว่าผมมากๆผมก็นั่งเฉยจนไม่นั่นผมบอก บอกผมบอกอาตมาก็ตัวกินไก่มาก่อนเหมือนกัน เขาก็เลยหยุดไม่มายุ่งเลย
คือ
ไก่คือตัวเหี้ยตัวเหี้ยมาก่อน
หลวงพ่อ ครับ หลวงพ่อบอกประสบการณ์เวลาที่มีโยมมาด่า ก็ให้ โยมได้ทราบว่า เมื่อก่อน เคย ผ่านเรื่องราวผ่านเหตุการณ์อะไรมาบ้างในลักษณะนี้เนี่ยก็เคยผ่านมา โยมก็รู้ ว่าหลวงพ่อนี่ไม่ควรที่เราจะไปต่อว่าอีกแล้ว ว่าจะได้ รับอะไรที่หลวงพ่อเคยผ่านมาก็ได้